กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ นี้เรา จะมาแกะทุเรียนกันนะครับเอฟมาน่าจะเป็นลูกสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ราคาก็สูงแล้วด้วยนะครับแล้วก็นอกฤดูแล้วนะครับมัน เนื้ออาจจะไม่ถึงแล้วนะครับแต่รอบนี้เห็น แม่ค้าที่โพสต์ขายแล้วเนื้อสวยนะครับก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับสั่งมาสักลูกหนึ่งนะครับก่อนสิ้นปีนะครับ ลูกสุดท้ายของปีเรามาชมเนื้อกันนะครับกลิ่นโชยมาแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ จากที่ดูนะครับได้พิจารณาจากหนามนะครับทุเรียนลูกนี้นะครับ น่าจะเปลือกบางนะครับผม หนามเป็นอย่างนี้นะครับ เปลือกบางนะครับ แต่จะจริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาดูพิสูจน์กันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าเปลือกจะบางจริงหรือเปล่านะครับผม อันนี้น่าจะสุกนิ่มหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานไม่มีเวลาแกะนะครับ เมื่อวานจะเป็นกรอบนอกนุ่มในวันนี้น่าจะออกนิ่มหน่อยละ เรามาชมเนื้อกันครับว่าสวยหรือเปล่านะครับผม
โอ้ยังมีทุเรียนเหลือนะคะนั่น
เนื้อทุเรียนสวยมากครับ แล้วดูเปลือกนะครับ อย่างที่พูดนะครับ เปลือกบางจริงๆครับผมไม่หนาครับ สวยเลยครับผม ที่เหลือก็เหลือแค่รสชาตินะครับ ว่าจะอร่อยไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองแกะก่อนนะครับผม สวยๆครับ เนื้อสวยมากครับ แห้งครับ สวยเลยครับผม เนื้อนะครับ ครับ สัมผัสแห้งเลยครับ เนื้อดีดีครับ แห้งมากครับ ทุเรียนปลายฤดูเนี่ยส่วนมากจะเจอผลเยอะนะครับ แต่นี้เนื้อแห้งดีมากครับผม สวยครับ แกะเสร็จเรียบร้อยครับ เนื้อสวยเหลืองแห้งอร่อยมากๆครับผม ยอมรับเลยว่าทุเรียนเจ้านี้อร่อยจริงๆครับ สุดๆครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับผม ปีนี้คงจบแล้วนะครับ ทุเรียนนะครับ ราคาเริ่มขยับสูงมากแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะครับ ทุเรียนนะครับ สวัสดีครับ